สวัสดีครับ พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม แม่ๆ ดูทุกคนดูว่าโอบบุญทำอะไรนั่น โอบบุญไปลักมะม่วงเขาอีหยังนั่น โอ้ ขโมยมะม่วงเขาแล้วโอบบุญ โอบ ไปลักมะม่วงเขาอีหยังนั่น โอ้ ขี้ขโมยตัวนี้ ดูไปลักมะม่วงเขาแล้ว <laughs> โอ้ แม่ๆ เอ้ย ต้องหามะม่วงให้โอบเลยนะ อยากกินมะม่วงนะครับผม มันไปลักมะม่วงเขาไหม โอ้ย โอบไปโอบ นี่ไหม ไปลักมะม่วงเขา ดูหลักฐาน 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 <laughs> ปีนรั้วไปลักมะม่วงเขา โอบ เออ อย่าไปลักมะม่วงเขาลูก <laughs> โอ้ ขโมยนี่นา <laughs> โอ้ สมแข้วบ่โอบ ฮะโอบ สมแข้วได้อะไรนี่ สมแข้วนะครับผม <laughs> อยากกินมะม่วง <laughs> โอ้ แม่ๆ โอ้ โอบไปโอบ อย่าไปขโมยนะลูก จำไว้ เข้าใจไหม <laughs> สมแข้วได้เนาะโอบเนาะ <laughs> อยากกินบักม่วง